สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ที่บริษัทของท่านผู้ฟังนี่จัดสวัสดิการให้กับพนักงานได้ดีสักแค่ไหนครับ เคยพิจารณาย้อนกลับมาดูตัวเองบ้างไหมฮะ ใน ระยะหลังๆเนี่ยเรื่องราวของสวัสดิการพนักงานเนี่ยเรา ในบ้านเราเนี่ยเพิ่งเริ่มนะฮะ จากการที่เราทำสำรวจค่าจ้างและสวัสดิการมาหลายปีเนี่ยจับทางได้เลยว่าบ้านเราเนี่ยในอดีตไม่เคยสนใจหรือให้ความสำคัญกับเรื่องของสวัสดิการพนักงานสักเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะคือมีกฎหมายกำหนดล็อกเอาไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มันมีประเด็นที่เขียนว่าถ้าเราให้ดีอยู่แล้วนะฮะคือให้ดีแล้วก็ให้เหนือกว่ากฎหมายแล้วเนี่ยเราจะไปลดตรงนั้นไม่ได้ มันเลยเป็น สาเหตุที่ทำให้หลายบริษัทเนี่ยพอผู้บริหารบางคนนี่นึกถึงสวัสดิการปุ๊บอยากให้ตัวนั้นอยากให้ตัวนี้กับพนักงาน แต่พอมาเจอข้อความหรือว่าลักษณะกฎหมายที่เขียนไว้แบบนี้ก็เลยทำให้ผู้บริหารตัดสินใจเลิกดีกว่าไม่ให้ เพราะว่าถ้าเราให้ไปแล้วเกิดมันไม่ effective หรือมันไม่มีประสิทธิภาพจริงๆเนี่ยเราจะไปลดหรือจะไปทอนเป็นตัวอื่นเนี่ยมันค่อนข้างจะยากเพราะมันไปติดเงื่อนไขของสภาพการจ้างอะไรต่างๆในแง่มุมของกฎหมายค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยทำให้สวัสดิการของประเทศไทยที่เราให้กับพนักงานในแต่ละบริษัทที่ให้เนี่ยถ้าเป็นบริษัทขนาดกลางก็จะไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ก็คือพูดง่ายๆให้ตามที่กฎหมายล็อกไว้เลย นะแต่ถ้าเป็นบริษัทใหญ่หน่อยมีกำลังทรัพย์มากหน่อยมีงบประมาณในการจัดเรื่องเหล่านี้ให้กับพนักงานมากสักนิดนึงเขาก็จะจัดเหล่านี้สวัสดิการเหล่านี้ให้กับพนักงานมากขึ้นนะครับก็คือให้นอกเหนือจากกฎหมาย ระยะหลังเนี่ยสวัสดิการที่ เป็นที่นิยม มากขึ้นก็คือเน้นไปที่เรื่องของความยืดหยุ่นแล้วก็ work กับ life ต้อง balance กันมากขึ้นถูกไหมครับก็แล้วก็เราก็เห็นตัวอย่างหลายหลักจากหลายบริษัทนะฮะที่เขาพยายามที่จะสร้างสภาพการทำงานสร้างสถานที่ทำงานให้มันดูเหมือนกับไม่ใช่ออฟฟิศอะฮะ คือถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยจะเห็นภาพชัดเจนว่าลักษณะ ที่ทำงานกับบ้านมันไม่เหมือนกันเลย ที่ทำงานจะต้องเป็นทางการมีโต๊ะนะฮะจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยห้ามมีเรื่องเล่นๆแต่ในระยะหลังเนี่ยเท่าที่ผ่านมาอเมริกาเนี่ยนะฮะเป็นตัวนำเลยก็คือเขาพยายามที่จะทำให้ workplace หรือสถานที่ทำงานเนี่ยมันมีความสะดวกสบายทำให้พนักงานรู้สึกว่าเวลามาทำงานกับเวลาอยู่บ้านเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากนัก นะจะได้มีความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นนะครับด้วยสาเหตุตรงนี้เลยทำให้หลายองค์กรในบ้านเราเนี่ยพยายามที่จะจัดหา สวัสดิการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานที่ทำงานให้มันดูดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนโต๊ะเก้าอี้นะครับเรื่องของฟิตเนสเรื่องของจัดที่ประชุมต่างๆนานานะตกแต่งในออฟฟิศเนี่ยให้ดูดีนะครับแล้วก็น่าทำงานหลายองค์กรก็บอกต้องพยายามทำแบบนี้เพื่อจะดึงดูด Gen Y Gen Z เข้ามาทำงานให้มากขึ้นเพราะคนรุ่นใหม่จะไม่ชอบทำงานแบบออฟฟิศแบบโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เทรนด์มันมาแบบนี้ ผมได้มีโอกาสอ่าน งานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งนะฮะจาก Harvard Business Review นะครับซึ่งเขาทำวิจัย ที่มีชื่อว่า What Employees Want Most from Their Workplaces นะครับก็คืออะไรที่พนักงานเนี่ยต้องการมากที่สุด จากสถานที่ทำงานหรือจาก workplace ที่เขาเข้าไปทำงานด้วย ซึ่งคนที่ทำวิจัยเนี่ยเขาเขียนชัดนะฮะว่าเขาก็คิดว่าจริงๆแล้วมันคงจะเป็นสภาพแวดล้อมในลักษณะที่บอกว่าโต๊ะเก้าอี้นะฮะเรื่องของการตกแต่งอะไรต่างๆนานาเนี่ยสามารถจะทำได้โดยอิสระแล้วก็นอกจากนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของสวัสดิการเพิ่มเติมบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ work life นะครับที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตนะฮะ แต่ว่าผลจากการวิจัยชิ้นนี้ออกมาเนี่ยปรากฏว่าเขาคิดผิด ก็คือคำตอบที่ได้จากพนักงานที่เขาไปทำวิจัยมาเนี่ยมันออกมาเป็นอีกแนวหนึ่งเลยก็คือว่า สวัสดิการนะฮะสวัสดิการที่ องค์กรจัดให้กับพนักงานเนี่ยส่วนใหญ่มันมาจากการที่ฝ่ายบุคคลหรือไม่ก็ผู้บริหารเนี่ยคิดริเริ่ม สวัสดิการเหล่านั้นขึ้นมาด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้พิจารณาหรือว่าเก็บข้อมูลก่อนว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาคิดและให้กับพนักงานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พนักงานต้องการจริงๆหรือเปล่า ผลก็คือ จัดให้เรียบร้อยแรกๆก็ดูตื่นเต้นดีแต่พอผ่านไปสักพักเดียวนะฮะเดือนถึง2เดือนเนี่ยปรากฏว่าสวัสดิการตัวนั้นพนักงานไม่สนใจละ บางคนถึงกับลืมไปเลยว่าเอ๊ะบริษัทมีสิ่งเหล่านี้ให้ด้วย นะครับแต่ผลงานวิจัยค่อนข้างจะเป็นที่น่าสนใจตรงหนึ่งที่ว่าพนักงานเองเนี่ยมองว่าจริงๆแล้วบริษัทเนี่ยควรจะหันกลับมามองในเรื่องของ พื้นฐานในการใช้ชีวิตของพนักงานที่ขณะที่ทำงานอยู่ในองค์กรมากกว่าที่จะไปจัดสวัสดิการที่มันดูเลิศแต่แล้วว่าหลงลืมพื้นฐานสำคัญไป พื้นฐานสำคัญคืออะไรบ้างนะครับผลงานวิจัยชิ้นนี้ออกมาเนี่ยค่อนข้างเห็นชัดเจนนะครับว่าพนักงานอันนี้คือที่อเมริกานะฮะสิ่งที่เขาต้องการอย่างแรกสุดเลยนะครับในการที่เข้ามาทำงานใน workplace ของเขาเนี่ยก็คือคุณภาพของอากาศในที่ทำงาน เขาอยากได้อากาศที่ดีก็คือคุณภาพเรียกว่าฝุ่นในออฟฟิศจะต้องไม่มีนะเรื่องของการทำงานผมก็เห็นนะฮะบางที่ออฟฟิศนี่ติดตั้งโต๊ะทำงานเนี่ยกับเครื่องถ่ายเอกสารเนี่ยติดตั้งใกล้กันเลยพอถึงเวลาใครมาถ่ายเอกสารเนี่ยแทนที่จะไปอยู่ในห้องก็ถ่ายมันกลางแจ้งแบบนั้นเนี่ยกลิ่นหมึกกลิ่นอะไรมันก็ปะปนวนเวียนอยู่ในนั้นน่ะบางทีผงหมึกเครื่องถ่ายเอกสารซึ่งมันเป็นละอองเล็กมากมันกระจายเต็มออฟฟิศเราก็ไม่มีใครรู้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พนักงานต้องการมากที่สุดก็คือตัวแรกนะฮะคุณภาพของอากาศ ปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีแล้วนะฮะหลังจากที่บ้านเราตอนนั้นถ้ายังจำกันได้อยู่ฝุ่น PM 2.5 นะฮะเต็มกรุงเทพมหานครไปหมดเนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุอันหนึ่งที่หลายออฟฟิศในกลางเมืองเนี่ยนะฮะ ซื้อเครื่องฟอกอากาศเข้าไปใช้ แล้วก็พยายามที่จะทำให้อากาศในสำนักงานเนี่ยเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ฝุ่นน้อยที่สุด เพื่อพนักงานจะได้มีสวัสดิภาพในการทำงานภายในองค์กรของเราเนี่ยนะฮะอันนี้คือตัวแรกนะครับ ตัวที่2ก็คือเรื่องของแสงสว่างที่ใช้ในที่ทำงาน แปลกใจไหมฮะผลจากงานวิจัยเนี่ย เขาบอกว่าพนักงานต้องการแสงสว่างที่มากเพียงพอ ส่วนหนึ่งเกิดจากอะไรเกิดจากภาพที่โต๊ะทำงานไม่มีไฟส่วนตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นหลายองค์กรเนี่ยทำงานบนโต๊ะแต่ว่าใช้ไฟที่อยู่บนเพดานของสำนักงานซึ่งบางครั้งตัวไฟที่เขาติดตั้งเนี่ยมันหันผิดทิศหรือบางทีเราก็ตั้งโต๊ะผิดทิศด้วยเหมือนกันมันทำให้เกิดเงาบังแสงบางอย่างซึ่งเวลาทำงานก็จะเกิดเงาบังของมือบ้างของศีรษะเราบ้างทำให้เวลาเราทำงานเนี่ยมันไม่สะดวก นะพนักงานบอกว่าถ้าเป็นไปได้มันควรจะมีไฟที่ติดประจำโต๊ะเลยเพื่อส่องมาสำหรับใช้ในการทำงานโดยเฉพาะเพื่อให้แสงสว่างมันเพียงพอแล้วก็เป็นไฟที่สามารถจะปรับเพิ่มลดแสงก็คือดิมได้นะฮะทำให้มันเกิดความสะดวกในการที่จะใช้แสงสว่างในการทำงานมากขึ้น เห็นไหมฮะนี่คือตัวที่2ตัวที่1คืออากาศตัวที่2คือแสงสว่างตัวที่3ก็คือน้ำคุณภาพของน้ำประปาที่อยู่ในออฟฟิศนี่แหละหลายท่านเช่าอาคารอยู่มันก็ต้องดูคุณภาพของอาคารนั้นแหละนะฮะว่าน้ำที่ส่งมาตามท่อเนี่ยมันเป็นน้ำอะไรบางออฟฟิศที่ผมเคยไปทำงานด้วยเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าน้ำที่ออกมาจากท่อเนี่ยกลิ่นสนิมนี่มาตามท่อเลยบางครั้งทานข้าวเสร็จจะบ้วนปากเนี่ยบ้วนเข้าไปปุ๊บกลิ่นสนิมติดปากเลยก็มีแล้วมันก็พวกนี้มันเป็นสวัสดิภาพที่ไม่ค่อยดีนะที่พนักงานทำงานอยู่ในนั้นแล้วมันจะเกิดปัญหาตามมานี่ก็คือเรื่องของน้ำนะครับ บางสำนักงานเนี่ยน้ำดื่มยังมีปัญหาเลยนะครับคือเราต้องยอมรับว่าน้ำวิ่งผ่านเครื่องกรองบางบริษัทซื้อเครื่องกรองน้ำติดตั้งก่อนแต่ซื้อมาแล้วเชื่อไหมฮะบางที่แทบจะไม่เคยล้างไส้กรอง พนักงานเองกินน้ำจากเครื่องกรองน้ำโดยที่ไม่รู้ว่าน้ำที่ออกมาเนี่ยมันสะอาดหรือไม่สะอาด นะจนพนักงานบางคนต้องเรียกว่ามาออฟฟิศมาทำงานนี้ต้องซื้อน้ำเปล่าเป็นขวดๆเนี่ยขึ้นมาไว้ที่โต๊ะตัวเองเพื่อกินน้ำจะไม่กินน้ำในออฟฟิศเด็ดขาดนี่คือตัวที่3ก็คือเรื่องของน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำใช้หรือน้ำดื่มเนี่ยเรามั่นใจได้แค่ไหนว่าพนักงานได้รับน้ำที่สะอาดเพียงพอนะครับตัวถัดไปตัวที่4ก็คือเรื่องของอุณหภูมิในสำนักงาน นะผลจากงานวิจัยนี่ชี้ออกมาเลยนะครับว่าบางทีมานั่งทำงานเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผลออกมาคือหนาวเกินไปคือเรียกว่าเปิดแอร์กัน แรงมากนะครับแล้วในเมืองไทยเองอันนี้อ้างอิงในเมืองไทยที่เจอมานะฮะบางออฟฟิศเนี่ย ต้องเอาเสื้อกันหนาวครับคือพนักงานต้องซื้อเสื้อกันหนาวประจำตัวเลยนะฮะทุกโต๊ะจะต้องมีสีสันสวยงามมากนะครับแล้วก็ผมก็เวลาไปเยี่ยมเยียนเขาเนื่องจากเขาเป็นลูกค้าเนี่ยเราก็ถามว่าเอ๊ะทำไมแอร์ปรับไม่ได้เหรอเขาบอกมันเป็นแอร์มาจากอาคารปรับไม่ได้ปรับยังไงก็ยังเย็นอยู่แบบเนี้ย นั่นคือสวัสดิการที่พนักงานทำงานเนี่ยมันต้องมาทำงานท่ามกลางความหนาวแบบนี้หรือ นะแล้วก็ที่สำคัญคือพออากาศเย็นมากๆเข้าบางคนแพ้นะฮะแพ้อากาศเย็น นะฮะนอกจากแพ้ฝุ่นในข้อแรกๆแล้วก็มีแพ้อากาศอากาศเย็นมากน้ำมูกไหลเป็นหวัดนะมันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้นะฮะนั่นคือตัวหนึ่งแล้วถามคือ Office Manager หรือคนที่ดูแลพวกนี้ทำอะไรกับเขาไม่ได้เลยเพราะว่าสุดท้ายมันมาจากทางอาคาร แต่อย่างไรก็ดีสิ่งเหล่านี้เราสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขได้อยู่ดีนะครับเรื่องของอุณหภูมินะฮะตัวที่4ตัวสุดท้ายอันนี้อาจจะฟังดูแล้วมันยากนิดหนึ่งสำหรับบ้านเราสำหรับองค์กรที่มีออฟฟิศอยู่บนตึกนะแต่ก็พอทำได้ก็คือผลจากงานวิจัยที่อเมริกาเขาบอกว่าเวลามาทำงานเนี่ยเขาอยากให้มีส่วนที่เชื่อมต่อกับธรรมชาติจริงๆบ้างคือไม่ได้อยู่ใน กรอบสี่เหลี่ยมหรืออยู่ในตึกซึ่งปิดไปด้วยกระจกแล้วไม่สามารถมีเขาเรียกว่าระเบียงหรืออะไรต่างๆในออฟฟิศเนี่ยเพื่อออกไปสูดอากาศจริงๆบ้างเนี่ยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่พนักงานต้องการสังเกตนะครับ5ตัวนี้1นะฮะผมทบทวนอีกที1คือ คุณภาพของอากาศภายในสำนักงานนะครับฝุ่นควันต่างๆเนี่ยนะฮะ2แสงสว่างที่ใช้3คุณภาพของน้ำทั้งน้ำกินน้ำใช้นะฮะ4อุณหภูมิในสำนักงาน5อยากให้มีสัดส่วนที่จัดให้ปะทะกับธรรมชาติจริงๆบ้าง5ตัวนี้ พอเรามาดูดีๆเนี่ยสังเกตว่าบริษัทส่วนใหญ่ มักจะมองข้ามไปหมด เรามัวแต่คิดถึงสวัสดิการที่ดูดีนะฮะจัดโต๊ะเก้าอี้สวยงามสีสันสวยงามโต๊ะห้องประชุมจะต้องดูลูกเล่นนะฮะเรียกว่ามีลูกเล่นดีเป็นเบาะเป็นโซฟานั่งทำงานแบบชิลๆแต่หารู้ไหมว่าพวกเบาะพวกพรมพวกนี้มันเก็บฝุ่นหมดเลย นะเราทำสวยแค่ไหนเราต้องอย่าลืมเรื่องพวกนี้ด้วยที่เป็นพื้นฐานสำคัญ บางที่เอาในเมืองไทยนะฮะเดินเข้าไปในห้องประชุมปั๊บเนี่ยกลิ่นมาเลยนะฮะคือกลิ่นพรมเนี่ยเก่ามากแล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนด้วยปล่อยไว้อย่างนั้นพนักงานเดินเข้าไปก็สูดกันอยู่อย่างนั้นน่ะบางที่นี่เป็นห้องสัมมนาเลยนะครับห้องสัมมนาภายในเนี่ยแหละฮะแล้วก็อาคารก็ค่อนข้างจะใช้มานานเก่าแก่พอสมควรเข้าไปปุ๊บกลิ่นมานะฮะทั้งคนสอนคนเรียนนี่แทบจะเรียนกันไม่ได้เลยก็มี และสิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานมากๆแต่ว่ากลับถูกมองข้ามโดยผู้บริหารหรือโดยฝ่ายบุคคลของบริษัท นะฮะส่วนใหญ่แล้วกันนะครับส่วนหนึ่งผมเจอมาแล้วก็ไม่มีบางบริษัทที่ไม่มองข้ามพวกนี้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะก็อยากจะฝากงานวิจัยชิ้นนี้เอาไว้ว่า แม้ว่าจะเป็นงานวิจัยที่อยู่ทางฟากอเมริกา แต่ผลของมันเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าบ้านเรามันก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะฮะเรามัวแต่มองเรื่องใหญ่จนลืมเรื่องเล็กๆ ซึ่งเรื่องเล็กๆพวกนี้มันเป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐานของพนักงานทุกคนที่จะเข้ามาใช้ชีวิต เราหายใจเข้าไปทุกวันนะฮะเรากินน้ำเราใช้น้ำทุกวันนะเราเดินผ่านออฟฟิศเนี่ยมันมีเรื่องของอุณหภูมินั่งทำงานอยู่ทั้งวันเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเหมาะสมไหมกับ การสร้างประสิทธิภาพในการทำงานของพนักงาน ฝุ่นเยอะก็ป่วยถูกไหมฮะน้ำสกปรกก็ป่วยอีก นอกจากนั้นหนาวมากก็ป่วยร้อนมากก็ป่วย คือมันมีผลกับประสิทธิภาพในการทำงานของพนักงานทั้งสิ้น นะก็อยากฝากชาว HR ทุกคนนะครับ นอกจากสวัสดิการที่เราคิดถึงในอนาคตที่จะดึงดูดคนเก่งแล้ว อย่าลืมย้อนกลับมามองเรื่องของพื้นฐานในการใช้ชีวิตของคนในออฟฟิศด้วยนะครับ เพื่อให้คุณภาพชีวิตของพนักงานเราอยู่ในระดับที่ดีแล้วก็ได้มาตรฐาน เพื่อให้เขาส่งมอบงานให้กับเราได้ดีที่สุดนะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ